วันนี้วันที่ 31 พฤษภาคม World No Tobacco Day หรือว่าภาษาไทยคือวันงดสูบบุหรี่โลกนะครับ สำหรับเรื่องนี้ครับ นายกรัฐมนตรีครับสนับสนุนกิจกรรมวันงดสูบบุหรี่โลกนะครับผมวันนี้ครับ World No Tobacco Day ครับ 31 พฤษภาคมช่วยสร้างความตระหนักรู้ภัยจากบุหรี่โดยเฉพาะปัจจุบันนี้น่ากลัวตรงที่บุหรี่ไฟฟ้าก็ปฏิเสธไม่ได้เหมือนกันว่าบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยถ้าเกิดใครอยู่ในพื้นที่หัวเมืองใหญ่ๆแล้วกันอย่างเช่นกรุงเทพมหานครเองหรือว่าชลบุรีพัทยาเชียงใหม่ขอนแก่นอุบลราชธานีสงขลานะครับหรือว่าภูเก็ตเนี่ยเราค่อนข้างจะเห็นบุหรี่ไฟฟ้าได้ง่ายจริงๆตรงนี้ก็อยากจะให้มีการปราบปรามอย่างเข้มงวดเพราะว่าเห็นจริงๆในการสูบบุหรี่ไฟฟ้าอย่าว่าแต่ว่าเห็นคนสูบบุหรี่ไฟฟ้าเลยเห็นคนห้อยพอตนี่ก็คือบุหรี่ไฟฟ้าสามารถจะห้อยกันแล้วก็ใช้ชีวิตประจำวันได้ตามปกติซึ่งคนห้อยเนี่ยอาจจะไม่ได้มีความผิดอะไรแต่ว่าถ้าเกิดมันผิดกฎหมายบ้านเมืองเนี่ยก็น่าจะมีการกวดขันแล้วก็จับกุมอย่างเข้มงวดเหมือนกันนะครับทีนี้มาดูเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้ากันหน่อยแล้วกันนะครับเรื่องนี้ครับทางคุณชัยวัชรงค์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีครับมีการเปิดเผยว่าวันนี้เนี่ยเนื่องด้วยวันนี้เนี่ยวันที่31พฤษภาคมเนี่ยนะครับของทุกปีองค์การอนามัยโลกหรือว่า WHO กำหนดให้เป็นวันงดสูบบุหรี่ โลกหรือว่า World No Tobacco Day เพื่อสร้างความตระหนักเกี่ยวกับผลกระทบจากการสูบบุหรี่ที่มีต่อสุขภาพของผู้สูบและคนใกล้ชิดโดยส่วนตัวผมคิดว่าผู้สูบเนี่ยไม่น่ามีปัญหาเท่าไหร่น่าจะมีปัญหาคนใกล้ชิดหรือว่าที่เรียกว่ามะเร็งมือสองหรือว่าควันบุหรี่มือสองถ้าสูบแล้วอยู่ในพื้นที่ของท่านอาจจะมีกลิ่นติดตัวมาบ้างอันนี้ก็ยังรับกันได้แต่ถ้าเกิดสูบในพื้นที่สาธารณะหรือพื้นที่ที่มันมีลมถ่ายเทแล้วมันไปเข้าจมูกคนอื่นอันนี้ไม่ดีเท่าไหร่เหมือนกันนะครับซึ่งเรื่องนี้ครับนายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรี และรัฐบาลให้ความสำคัญอย่างยิ่งนะครับต่อเรื่องนี้แล้วก็วันสำคัญวันนี้นะครับและมีความห่วงใยต่อจำนวนผู้สูบหน้าใหม่โดยเฉพาะเยาวชนไทยนะครับในปัจจุบันซึ่งมีกลุ่มเป้าหมายหลักเป็นกลุ่มเป้าหมายหลักเลยของบุหรี่ไฟฟ้าธุรกิจบุหรี่ไฟฟ้าครับซึ่งที่ผ่านมานะครับรัฐบาลได้มีการกำหนดนโยบายและมีข้อสั่งการมอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเดินหน้าแก้ไขสถานการณ์การแพร่ระบาดของบุหรี่ไฟฟ้าอย่างต่อเนื่องทั้งในการดำเนินการปราบปรามจับกุมผู้ลักลอบนำเข้าและจำหน่ายอย่างจริงจังและก็เด็ดขาดครับรวมถึงสร้างการรับรู้ให้ตระหนักถึงอันตรายจากบุหรี่ไฟฟ้าไม่ให้เด็กและเยาวชนตกเป็นเหยื่อจากกลยุทธ์การตลาดของธุรกิจบุหรี่ไฟฟ้าได้ง่ายอันนี้ต้องบอกว่าจากมีการได้พูดคุยกับน้องๆมัธยมศึกษาตอนปลายนะแล้วก็น้องๆในมหาวิทยาลัยแล้วก็ผู้ที่จบมหาวิทยาลัยมาแล้วก็ทำงานเป็น first jobber หรือว่าทำงานในช่วงแรกต้องยอมรับว่าการมีภาพลักษณ์ของบุหรี่ไฟฟ้าหลักๆที่ได้มีการประสบพบเจอมาท่านผู้ฟังครับหนึ่งเลย บุหรี่ไฟฟ้าทุกคนจะไม่คิดว่านั่นคือสังเกตนะ ที่เคยถามมาเนี่ยไม่มีใครเรียกสิ่งนั้นว่าบุหรี่ไฟฟ้าเลยทุกคนจะเรียกว่าดูด pod ขอดูด pod หน่อยขอดูด pod หน่อยใช้คำว่า pod หมดไม่มีใครรับรู้ว่านี่คือบุหรี่ไฟฟ้านี่คือเรื่องแรกเรื่องต่อมาทุกคนที่สูบจะรู้สึกว่ามันมีกลิ่นหอมโดยเฉพาะกลิ่นองุ่นกลิ่นแตงโมกลิ่นสับปะรดอันนี้ไม่ได้พูดเพื่อเชิญชวนให้น้องๆมาดูดบุหรี่ไฟฟ้าหรือว่าดูด pod นะครับแต่จะลังตีแผ่ความจริงที่มันเกิดขึ้นในสังคมไทยปัจจุบันนี้2คือมีกลิ่นหอมมีกลิ่นหลากหลายมากๆนะครับมีกลิ่นเขาเรียกว่ากลิ่น เบอร์รี่ต่างๆซึ่ง มันจะมีความหอมแล้วก็รู้สึกว่ามันมีความหอมแบบหนึ่งซึ่งมันแตกต่างจากบุหรี่ที่เป็นบุหรี่มวนโดยสิ้นเชิงต่อมาอันนี้ต้องยอมรับเหมือนกันว่าสมัยหนึ่งเราโตมายุคประมาณสักปี 2530 ถึง 40 นะครับ อยากจะเท่ยังมีค่า ต้องไม่พึ่งพาบุหรี่ไม่รู้ผมพูดถูกหรือเปล่านะแต่ว่ามีประโยคนี้เหมือนกันนะครับเมื่อก่อนการสูบบุหรี่โดยเฉพาะหนังฮ่องกงต่างๆหรือว่าในภาพยนตร์ไทยหรือว่าในสื่อละกันเราจะไม่โทษหน่วยงานไหนนะครับคือการสูบบุหรี่แล้วก็คีบเท่มากบางคนคีบไปพูดไปนะฮะคีบในมุมปากข้างหนึ่งแล้วก็สูบไปมันดูเท่มากซึ่งทุกวันนี้เราสามารถจะลบล้างความเชื่อว่าสูบบุหรี่มันเท่ได้ มากขึ้นแล้วแต่ต้องยอมรับว่าน้องๆที่เป็นมัธยมหรือว่ามหาวิทยาลัยยังรู้สึกว่าการดูด pod ผมใช้คำว่าดูด pod นะมันดูเท่มันดูแบบมันดูเป็นวัยรุ่นยุคใหม่นะครับแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องอันนี้อาจจะเป็นเรื่องเล็กๆเหมือนกันบางคนที่มี pod หรือว่าบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยจะเป็นการเริ่มต้นสำหรับการพูดคุยกับคนอื่นหรือว่าเพื่อนต่างเพศหรือว่าคนที่ไม่รู้จักเราเคยได้ยินว่าการสูบบุหรี่เป็นการสูบเข้าสังคมอันนี้ต้องยอมรับว่ามีจริงอย่างเช่นในวงการ การทำงาน production ต่างๆที่หลายท่านอาจจะมีการช่วงพักเบรกแล้วไปสูบบุหรี่กันการที่บางคนเข้าไปในกลุ่มนั้นแล้วก็สูบบุหรี่เป็นการพูดคุยเรื่องงานเป็นการเข้าสังคมอย่างหนึ่งเช่นเดียวกันปัจจุบันนี้มันย้อนกลับมาในการดูด pod แล้วก็คือเป็นการดูด pod เพื่อเข้าสังคมได้เหมือนกันนะครับต้องยอมรับความจริงข้อนี้ก่อนนะนี่คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในสังคมไทยแล้วค่อยมาแก้กันนะครับซึ่งต่อมาครับ ในเรื่องนี้ก็จะมีการ ป้องกันไม่ให้เด็กเนี่ยเป็นเหยื่อจากกลยุทธ์ทางการตลาดของบุหรี่ไฟฟ้าสังเกตนะเรื่องของกลยุทธ์ทางการตลาดท่านเคยเห็นโฆษณาของบุหรี่ไฟฟ้าไหม ไม่เคยนะ เคยเห็นโฆษณาตาม โทรทัศน์ไหมไม่มีอยู่แล้ววิทยุหรือไม่ไม่มีอยู่แล้วครับหรือโฆษณาในอินเทอร์เน็ตก็ไม่ค่อยมีอยู่แล้วครับแต่เขาเกิดจากพฤติกรรมที่เป็นการบอกปากต่อปากนะครับว่าบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยซื้อเท่าไหร่นะฮะมีเงิน200สามารถจะซื้อสามารถจะดูด pod ได้แล้วเหมือนกันอันนี้เนี่ยนะครับเรื่องของกลยุทธ์ต้องบอกว่าคนทำการตลาดไม่ได้มีการตลาดจูงใจให้มาดูดบุหรี่ไฟฟ้าแต่ว่ามันเกิดจากความรู้สึกของผู้ดูดหรือว่านักสูบหน้าใหม่ที่รู้สึกว่าดูด pod แล้วมันเท่เหมือนกัน ต้องเพิ่มมาตรการครับไม่เพียงแค่ตรวจตราเข้มงวดในโรงเรียนในมหาวิทยาลัยแต่ต้องรวมไปถึงการปราบปรามตั้งแต่แหล่งส่งเลยตลาดต่างๆผมกล้าพูดเลยว่าตลาดต่างๆเนี่ยที่ร้านไหนมีขายน้ำยาบุหรี่ไฟฟ้ามีขายบุหรี่แน่ขึ้นอยู่กับว่าท่านจะจับหรือไม่นะครับแล้วก็ตามเว็บเนี่ยก็สามารถจะเข้าไปได้เหมือนกันถ้าเกิดจะปราบปรามเรื่องนี้อย่างจริงจังอันนี้ย้ำว่าถ้ามันเป็นเรื่องถูกกฎหมายผมก็จะไม่เอามาพูดหรอกแต่ถ้ามันเป็นบุหรี่ไฟฟ้าเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายเราก็ต้องพูดว่ามันมีจุดไหนในสังคมบ้างที่เราสามารถจะพบจะเจอจะเห็นบุหรี่ไฟฟ้าท่านเข้าไปในผับก็ได้ไปในสถานบันเทิงก็ได้ท่านจะเจอผมมั่นใจเลยว่าเข้าไปในผับท่านต้องเจอมีบุหรี่ไฟฟ้าอย่างน้อยไม่ต่ำกว่า5อันส่วนเขาจะสูบในผับหรือสูบไม่ได้อันนี้อีกเรื่องหนึ่งแต่เจอแน่ๆเหมือนกันนะครับ ซึ่งเรื่องนี้นะครับโดยทางรัฐบาลเองแล้วก็กระทรวงสาธารณสุขเนี่ยได้มีการจัดกิจกรรมวันงดสูบบุหรี่โลกภายใต้ความฝันว่าบุหรี่ไฟฟ้าหยุดโกหกได้แล้วถูกต้องครับ หยุดโกหกได้แล้วว่าเราเจอบุหรี่ไฟฟ้าเยอะมากแค่เราจะมองเห็นไหมหรือเวลาเราขับรถไปตามท้องถนนครับบางทีบางคนขับมอเตอร์ไซค์มาห้อยพอร์ตเห็นตำตาทำอะไรได้ไหมก็ต้องดูกันต่อไปนะครับซึ่งเรื่องนี้ครับก็จะมีการจัดงานด้วยนะครับสำหรับWorld No Tobacco Day หรือว่าวันงดสูบบุหรี่โลกนะครับที่ MCC Hall The Mall งามวงวานในวันนี้ครับกิจกรรมก็จะมีบริการทางการแพทย์การแข่งขันประกวดดนตรี World No Tobacco Day Music Award ครับเป็นการส่งเสริมให้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์มีการคัดเลือกเสร็จสิ้นไปแล้วครับแล้วก็จะมาแข่งรอบชิง10 วงสุดท้ายในวันนี้นะครับที่ MCC Hall The Mall งามวงวานครับสำหรับผู้สนใจครับสามารถจะไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่กองอำนวยการจัดงานนะครับหรือว่ารับชมผ่านเพจ Facebook นะครับ กองงานคณะกรรมการควบคุมผลิตภัณฑ์ยาสูบตั้งแต่เวลา 4 โมงเย็นเป็นต้นไปครับช่วงนี้ขอต้อนรับนะครับผู้ดำเนินรายการพี่น้อยชัยศิลป์คนคล่องครับ
สวัสดีค่ะน้องพีสวัสดีคุณผู้ฟังค่ะ ขออภัยค่ะนะคะ มาสมทบน้องพีนะคะ เมื่อสักครู่พูดถึง บุหรี่ไฟฟ้าโอ้โหห่วงใยพี่น้องประชาชนแล้วก็ลูกหลานมากเลย
บุหรี่ไฟฟ้า
เพราะว่า เดี๋ยวนี้มันทำเป็นถึงขั้นเจน5แล้วเนาะ
เจน 5 คือ
คือ ทอยพอต ใช
อ๋อ
่
art toy คือเป็น
อาร์ตทอย
art toy art อาจจะเป็นก็คือตุ๊กตาตัวเล็กๆอันนี้คือ toy pod คือ pod ที่เป็นเราต้องยอมรับนะว่าเยาวชนไม่มีใครเรียกครับว่าบุหรี่ไฟฟ้าทุกคนเรียก
อ่า อ่า ใช่
pod หมด
ใช่นะคะ แล้วยิ่งตอนนี้มีอะไรนะมอลลี่ใช่ไหม
อะไร
หรือว่าโดเรมอนก่อนหน้านี้ใกล้เคียงลาบูบูโอ้โหเขาทำแบบการตลาดมากๆเลยนะคะ
อ๋อ
ก็ฝากถึงลูกหลานของเรา โดยเฉพาะน้องๆโนโนตอนนี้เข้าไปถึงเด็ก 9 ขวบ 10 ขวบป.1 แล้วนะคะ Toy Pod นี้แล้วก็ บุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมีนิโคติน ถ้าเทียบกัน 1 มวนของบุหรี่ไฟฟ้าเท่ากับ 20 มวนของบุหรี่มวนอะนิโคตินอะปริมาณของมันอะ
คือดูด pod เนี่ย
อืม
หนึ่งอันเนี่ยมีความหนาเท่ากับดูดบุหรี่เนี่ยประมาณ20มวน
ค่ะ ก็คือ1ซองใช่ไหมบุหรี่1ซองมี20มวนใช่ไหมคะ
ใช่ไหมพี่กอบ
เออ
ไม่ดูดเหมือนกัน
คุณผู้ฟัง
ตอบไม่ได้เลย
<laughs> อ่ะเพราะฉะนั้นคืออันตรายมาก
เพราะตรงนี้เนี่ยไม่มีใครสูบบุหรี่เลยก็เลยตอบไม่ได้เลย
ใช่ใช่ดีแล้วดีแล้วนะคะเพราะฉะนั้นฝากกันหน่อยค่ะเพราะว่าหนึ่งไหนจะทำให้เป็นโรคซึมเศร้านะคะเซ็กเสื่อมอีกหลายเรื่องมากนะคะมีการวิจัยหลายประเทศแล้วพบนะคะว่าบางคนที่ติดเนี่ยถึงขั้นแบบ 5-10 นาทีต้องสูบอะเพราะฉะนั้นแล้วมันกลิ่นหอมอะคือการแต่งกลิ่นของมันเป็นกลิ่นที่แบบ แต่งกลิ่นสังเคราะห์ขึ้นมากว่าโอ้โหหลายหลายกลิ่นมากเป็นพันๆหมื่นๆกลิ่น
หอมหอมจริง องุ่นสับปะรดแตงโมอันนี้ยอดนิยม
สตรอเบอรี่ ค่ะแล้วรูปลักษณ์มันเหมือนการ์ตูนทุกอย่างเลยคุณผู้ฟัง คือข้อแตกต่างมันอยู่แค่ว่ามันจะมีเหมือนที่หลอดดูด มันมีเหมือนอะไรที่ดูดขึ้นมาข้างบนน่ะแล้วก็ชาร์จแบตได้ด้วย
เอางี้ อันนี้ ถ้าผู้ฟังคือเมื่อวานเนี่ยผมคุยกับทางพี่กบอรัญญาผู้ทำบทแล้วก็คุยกับเพื่อนๆทีมงานว่า
อืม ค่ะ อืม
ผมสามารถเอาบุหรี่ไฟฟ้า มาโชว์ในรายการได้ไหม ไม่ได้เดี๋ยวโดนติดเหลือง
แต่ว่าที่งานเสวนาของสถานีวิทยุมก.ที่เพิ่งเสวนาไปเมื่อ2 วันก่อนม.เกษตรท่านตำรวจเอาตัวอย่างมาให้ดูเพราะว่าท่านจับมาไงท่านโชว์แต่คุณหมออาจารย์แล้วก็คุณหมอที่อยู่ใกล้ๆก็หยิบมาโชว์เหมือนกันคือให้อันนี้คือ
มองเสร็จ
บางทีพ่อแม่ผู้ปกครองไม่รู้จริงๆนะว่าตุ๊กตา
อืม
เพราะว่ามีบางท่านบางครอบครัวเนี่ยนะคะลูกเนี่ยกลับมาจากโรงเรียนเอามาให้คุณแม่ดู แล้วว่านี่มันได้มาจากโรงเรียนปรากฏว่านั่นคือทอยพอตนะคะอ่ะระวังกันด้วยพอพูดถึงเด็กเนี่ยไปดูที่สงขลากันหน่อย
อืม อืม อันนี้โรงเรียนเก่าผมสนับสนุนเลย
เหรอโอ้ย
ยศ
จบจากที่นี่เลย
ยศจบม.ต้นที่นี่ยศหาดใหญ่วิทยาลัยสมบูรณ์กุลกัญญาครับ
อ๋อ ค่ะโรงเรียนนี้นะคะโรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยสมบูรณ์กุลกัญญาอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาร่วมกับศูนย์ข่าวปลอดควันสงขลามูลนิธิรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่แล้วก็สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส.ค่ะจัดกิจกรรมเด็กสงขลารุ่นใหม่โนซนโนสูบ
อ่านภาษากลางเธอขอร้อง
นะคือเด็กสงขลารุ่นใหม่โนสนโนสูบ บุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้าเนื่องในวันงดสูบบุหรี่โลกนี่แหละค่ะซึ่งมีการจัดกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์นะคะในการต่อต้านการสูบบุหรี่แล้วก็บุหรี่ไฟฟ้าของเยาวชนและประชาชนในชุมชนค่ะเขามีการรณรงค์ด้วยนะคะ ทั้งคือไม่ใช่แค่รณรงค์บุหรี่อย่างเดียวนะมีรณรงค์งดสูบบุหรี่ไฟฟ้าด้วยทั้งในโรงเรียนแล้วก็ชุมชนใกล้เคียงมีนิทรรศการให้ความรู้เกี่ยวกับพิษภัยของบุหรี่นะคะมีเสวนาต่างๆด้วยโดยเฉพาะประเด็นเลขกลลวงของบุหรี่ของบริษัทบุหรี่และสถานการณ์การใช้บุหรี่ไฟฟ้าในปัจจุบันนะคะทางนี้นะคะก็เป็นที่ทราบกันดีเหมือนที่น้องพีบอกไว้ตั้งแต่ช่วงแรกนะคะว่าองค์การอนามัยโลกได้ประกาศให้ 31 พฤษภาคมของทุกปีเป็นวันงดสูบบุหรี่โลกเพื่อให้ประชาชนตระหนักถึงอันตรายแล้วก็ความสูญเสียทั้งสุขภาพเศรษฐกิจสังคมที่เกิดจากการสูบบุหรี่นั่นเองค่ะ